เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยทำเลดีท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับแปลงนี้ติดถนนลาดยาง วิวภูเขาตัวบ้านสวยงามครับเหมือนรีสอร์ทเลยเนื้อที่กว้างขวางถึงสองงานกับอีกเจ็ดสิบสามตารางวา มีที่เหลือไว้ปลูกต้นไม้ทำสวนได้เยอะจัดสวนหย่อมทำสนามหญ้าได้สบายๆ ที่สูงบนเนินนะครับแปลงนี้ ตัวบ้านมีสองห้องนอนหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องน้ำและมีหนึ่งห้องโถง บรรยากาศดีครับ วิวภูเขาใกล้ๆเองต้นไม้เยอะเงียบสงบร่มรื่นใกล้ชิดธรรมชาติมีที่เหลือๆอีกนะครับมี หลังคาอเนกประสงค์ด้านหน้านะครับทำร้านค้าร้านขายของขายก๋วยเตี๋ยวกันได้สบายๆนะครับ ห่างตลาดนัดแค่ประมาณสองร้อยสิบเก้าเมตรเท่านั้นเอง เดินไปเที่ยวนัดปั่นจักรยานไปกันได้ ห่างวัดเขาสามสิบห้า แปดร้อยเมตรห่างอบตเจ็ดร้อยสี่สิบเมตรครับห่างสวนธรรมชาติ ขุนเขาสามสิบหาบแค่ หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตรเท่านั้นเองบรรยากาศดีแน่นอนห่างโรงเรียนหนึ่งกิโลครับตัวบ้านใช้วัสดุอย่างดีทั้งหลังนะครับ บรรยากาศดีมากมีเพื่อนบ้านไฟฟ้าพร้อมประปาพร้อมเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงครับถูกต้องปลอดภัยหายห่วง ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองแปลงนี้อยู่อำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรี เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับติดต่อนัดหมายเจ้าของโดยตรงได้เลย ทางเราเพียงมาชี้เป้าและซื้อเท่านั้นไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับสนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ถนนด้านหน้าครับถนนดีเดินทางสะดวก บรรยากาศฝั่งตรงข้ามก็โปร่งโล่งสบายเหมาะกับการอยู่อาศัยพักผ่อนหย่อนใจทำเลค้าขายได้ด้วยนะครับ ราคา สองล้านสองแสน บาทครับพื้นที่สองงานเจ็ดสิบสามตารางวากับบ้านสวยๆทำเลดีๆสนใจก็สายตรงเข้าไปได้คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ